สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ดีเลยงั้นโทรหาลูกค้าให้พี่ที
ได้ค่ะ
ภาษาอังกฤษนี่พอได้ไหม
ได้ค่ะ
อย่างสีเหลือง
Yellow ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยอ่ะอันนี้เป็นรายชื่อลูกค้า5 คนโทรพี่ที
สวัสดีค่ะคุณดูดีค่ะส่งของวันนี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเรียนสายคุณจีนะคะค่ะพรุ่งนี้ส่งของให้นะคะค่ะ คุณมิวสวัสดีค่ะค่ะงานเลเซอร์เรียบร้อยนะคะค่ะเดี๋ยวให้เซลล์ส่ง confirm บอกให้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเรียนสายคุณสุรีนะคะค่ะคุณสุรีสกรีนรอบใบใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวให้น้องวาง mock up ให้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณเมธีของคุณเมธีเป็นแก้วมีหูจับขนาดใหญ่นะคะขนาด 1,100 ml ค่ะเป็นแก้วสแตนเลสเกรด304นะคะเลเซอร์ฟรี1 สี 1 จุดค่ะส่งทันแน่นอนค่ะส่งด่วนส่งไวไว้ใจ 1DayGift นะคะสวัสดีค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่ไม่พลาดนะคะ